มาครับ สวัสดีครับทุกคน อ้าว ลืมเปิดรายการ มาเปิดรายการก่อน กินข้าวเป็นเพื่อนฮะ มา มื้อนี้เรากิน กะเพรา แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะกะเพราถาดใช่ไหม แต่แค่ผมเปลี่ยนมาใส่ในจานนะฮะ มันเลยดูเยอะ เยอะมาก <coughs> ถามว่า วันนี้ทุกคนกินข้าวกับอะไรกันดีวะ ใครไม่มีเพื่อนกินข้าวนะฮะ นี่ เปิดคลิปไป นั่งฟังผมพูดไปแล้วกัน เพราะผมบอกเลยว่า ถ้าดูอย่างเดียวหิวแน่ มาดูกันดีกว่าว่าจะกินหมดไหม <coughs> เราต้องหาเรื่องคุยกันสักหน่อยแล้วไม่งั้นคลิปมันจะเงียบๆนะ <laughs> มีหมาคุยเป็นเพื่อน เสียงหมาเห่าเฉยเลย ไม่รู้คนดูได้ยินไหมมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตลอดเวลาไม่ใช่อะไรนะฮะ <coughs> เสียงนก เสียงนกบนหลังคาเลย เอ้ยเกือบลืมถาม ว่าคนดูกินข้าวอะไรกันบ้าง หรือ นี่เป็นข้าวมื้อไหนของคนดูกัน ถามอยู่นะแต่ไม่ยอมมองกล้องเลยไม่ยอมพูดด้วย <coughs> มัวแต่ตัดไข่ อันนี้มื้อแรกของวันสำหรับผมนะ แต่ว่าคนดูอ่ะอาจจะเป็นมื้อที่2มื้อที่3หรือมื้อเที่ยงมื้อเย็นมื้อกลางวันแล้วแต่ ก็คือถ้าใครเบื่อๆนะครับหรือว่าเหงาๆเนี่ยนั่งกินข้าวคนเดียวเปิดคลิปไป นั่งฟังผมคุยกินข้าวเป็นเพื่อนกัน เท่านี้คุณก็จะเหงากว่าเดิม <laughs> หยอกหยอกหยอกก็จะมีคนนั่งกินข้าวเป็นเพื่อนนะ <coughs> เอาซะอยากรู้เลยไอ้จานเนี้ยถ้าผมกินเนี่ยมันจะหมดภายในกี่นาทีใช่ เยอะนะเนี่ย ว่ายขนแมว ขนแมวบ้านผมเองแหละ <coughs> เฮ้ย อิ่มอะไว้มื้ออื่นได้ไหม <laughs> อิ่มแล้ว โอ้โห คนดูยังไม่ทันได้กินข้าวเลยมั้งเนี่ย อิ่มแล้วล่ะ ต้องบอกว่า <coughs> จริงๆอ่ะ อันเนี้ยเป็นมื้อแรกของวัน ฉะนั้นมันได้เท่านี้จริงๆนะ ต้องขอโทษคนดูด้วย แต่ว่า ผมขอเก็บไว้เป็นมื้ออื่นแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย